สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวฮิตาชินะครับ ZX 120-1 นะครับคันนี้นะครับ ก็ มาได้ หลายอาทิตย์แล้วครับเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับ ก็ คลิปก่อนบอกว่าจะทำสีให้นะครับ ทำสีให้ทั้งคันนะครับ คันนี้ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ มาดูคันนี้ได้นะครับ เป็นฮิตาชินะครับ ZX 120-1 นะครับคันนี้นะครับ เป็นอาร์มพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นอาร์มพิเศษอาร์มยาวนะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ระบบแอร์นะครับ ล้างใหม่นะครับ แล้วก็ของเหลวนะครับ แล้วก็ ระบบไฟนะครับ เช็คให้นะครับ ไฟติดหมดนะครับ นี่ครับทำสีให้ทั้งคันนะครับ เก็บงานให้นะครับ แปะสติ๊กเกอร์ นะครับ ลูกโรลเลอร์ที่แตกก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ไปหาไว้ใช้งานนะครับหน้าแล้งนะครับ เนี่ยยังหาอยู่นะครับ ลองมาดูคันนี้ได้นะครับ ราคาเปิดไว้ 850,000 บาทนะครับ 850,000 บาทนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับคันนี้เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ลองมาดูได้นะครับ มาดูได้ต่อรองได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับคันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ น่าจะ500,000ถึง600,000นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ลองมาคุยกันได้นะครับ น่าจะได้ประมาณ500,000 600,000นะครับ ที่เหลือก็เป็นเงินดาวน์นะครับ ดาวน์น้อยผ่อนสบายนะครับ ถ้า ดาวน์สัก ถ้าจัดไฟแนนซ์สัก500,000 600,000ก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ประมาณหมื่นกลางๆนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ ใคร อยากเล่นรถนะครับ ไม่ต้องเอา แพงมากนะครับ หรือว่า ไม่ต้องส่งงวดแพงมากนะครับ พอดีพอดีนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับ หน้าฝนก็จอดไม่ต้องซีเรียสนะครับ ลองมาดูคันนี้ได้เผื่อถูกใจนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ เผื่อมาดูฮิตาชิอาจจะถูกใจโคมัสุหรือว่าถูกใจโกเบก็ได้นะครับ มีเยอะนะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ คันนี้นะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ว่าจะทำสีให้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างดีนะครับ ดูปิดตัวสบายเลยเนี่ยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ เป็นอาร์มพิเศษนะครับซีลกระบอกก็เก็บงานให้ใหม่นะครับซีลกระบอก รั่วซึมเก็บให้นะครับ แอร์เย็นนะครับ เฟรมก็พ่นสีให้เรียบร้อยนะครับ นี่
ครบดีอาจารย์
ครบดีป่ะ
ครบไหนดินระเบิดอะไรกำลังดี
ใช่ไหม โดนสีไปแล้วสวยเลยเนาะ เนาะ
ปกติแล้วใส่
เออ
สวยมันเก่าแล้วถูก
สวยกว่าเดิมเลย
แล้วถูกกว่าเดิมด้วย
ใช่ ถูกกว่าเดิมด้วยเดี๋ยวพาดูเฟรมนะครับพาดูเฟรม เฟรมก็ประมาณนี้เลยนะครับพ่นสีดำให้นะครับ sprocket เต็มๆนะครับ ได้อยู่โซ่ลิงยังหนาอยู่นะครับโซ่ยังลิงหนาอยู่นะครับ บูทไม่มีแตกนะครับ สีส้มโดนสวยงามเลยครับสีส้มนี่โอ้โห นะครับ ดูปั๊มไหม ปั๊มไม่แห้งเลย ใครอยากดูรูปตัวจริงเข้าไปดูได้นะครับในเพจเสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับนี่ ลองเข้าไปดูติดตามดูนะครับนี่ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับโซ่ sprocket นะครับเต็มนะครับ เฟรมก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยอยู่นะครับ ใบแท็กน่าจะประมาณ60เซนนะเปล่าน่าจะประมาณ60-70นะครับ น่าจะประมาณ60เซนนะ60-70นี่ครับ มีแตรนะครับ แห้งๆเลยนะเฟืองสวิงอะ แผล เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับนี่ นะ boom arm ไม่มีร้าวแตกนะครับเป็น arm พิเศษด้วย arm ยาวนะครับซีลกระบอกก็รั่วซึมก็ไม่มีนะครับ ซีลกระบอกรั่วซึมเราก็เก็บให้ใหม่นะครับ เหลือท่อ เดี๋ยวตัดเปลี่ยนให้นะครับท่อน่าจะขาดเดี๋ยวเปลี่ยนให้ นะครับ เป็นเครื่องอีซูนะครับ ไม่มีไอเลย เสียงเครื่องนิ่มๆ ลองมาดูได้นะครับใครหา ZX 120-1 ไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็200เรามีเข้าใหม่นะครับ ZX 200-1 นะครับมาใหม่นะครับใครหาไว้ใช้งานติดต่อมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเห็นมีคนโทรหาอยู่นะครับว่ามี ZX 200-1 ไหมนะครับ มีเข้ามาแล้วนะครับนวลมีเข้ามาแล้วนะครับ รอเก็บงานอยู่นะครับงานเยอะนะครับทำไม่ทันนะครับ ZX 200-1 นะครับมาแล้วนะครับใครหาไว้ใช้งานนะครับ นู่นอยู่ตรงนู้นนู่น นะครับ ใครหาไว้ใช้งานลองมาดูได้นะครับ ZX 200-1 หรือ 120-1 คันนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บสีให้ทั้งคันนะครับเก็บงานให้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับนี่ สภาพโดยรวมเก็บงานให้ก็สีสันสวยงามนะครับมีไฟแนนซ์รองรับนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับภายในก็ประมาณนี้เลย นะครับ ภายใน แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น นะครับชั่วโมงก็เนี่ย ระบบความร้อนขึ้นหมดนะครับ เกจน้ำมันนะครับ ความร้อน ระบบแอร์นะครับนี่ ภายในก็ถือว่า สวยงามนะครับนี่ยังเหลือครบๆนะครับระบบแอร์เบาะ เป็นฮิตาชินะครับมีขาดนิดหน่อยนะครับมีขาดแค่นี้นะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ลองโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทร 062 3388 688 นะครับย้ำนะครับ 062 3388 688 นะครับ รถอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับมาดูได้มาลองได้นะครับมีให้เลือกหลากหลายอยากได้รุ่นไหน รถเก่ารถใหม่แลกเปลี่ยนตี turn ได้หมดนะครับเอารถเก่ามา turn เป็นเงินดาว หรือแบบไหนก็ได้หมดอยากขายก็ได้นะครับอยากขายก็โทรมาคุยกันนะครับราคาได้ซื้อหมดนะครับ ถ้าอยากได้ราคาดีเยอะก็ ขายเองก็ได้นะครับนี่ ไม่ไปดูรถเลยนะครับซื้อรถกลางอากาศก็ซื้อนะครับไม่จำเป็นต้องนะครับ บางทีก็ไม่ไปดูนะครับ บอกตามตรงเลยนะครับลูกค้าก็ ดูนะครับมีบูทแตกโซ่แตกหรืออะไรก็ บอกตามตรงเลยนะครับว่า บางทีไม่ไปดูรถนะครับซื้อขายนะครับ เนี่ยใครหาไว้ใช้งานนะครับ ก็ตอนนี้ ZX 120-1 มีคันนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มีฮิตาชิมีอยู่ 4 คันนะครับ มีอยู่ 4 คัน มีอยู่ ZX-1 120-1 นะครับ แล้วก็ 200-1 นะครับ แล้วก็มี ZX 5G-3 ไอ้ ZX 5 ZX-3 นะครับ แล้วก็มี 5G นะครับคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี 135-1 มาคันหนึ่งนะครับ ใครหาฮิตาชิไว้ใช้งานนะครับ มาดูได้นะครับนี่ Cat D2 ก็ยังอยู่นะครับ Cat D2 นะครับ ยังอยู่นะครับ ราคาเท่ากันเลย850,000นะครับ มาดูได้มาลองได้นะครับเผื่อท่านไหนไม่ชอบฮิตาชินะครับ ชอบแคทก็มาดูได้นะครับคันนี้850,000เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนเลยนะครับนี่ลองมาดูได้นะครับ เป็นอาร์มพิเศษเหมือนกันนะครับ เป็นอาร์มพิเศษเหมือนกันไหนโอเคครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนาย แม็คโคซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ